สวัสดีครับ วันนี้ก็ ทำการเปิดผิวแล้วก็ขัดแต่งนิดหน่อยครับเหลือเก็บรายละเอียดป้ายที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ เราไปรับชมกันนะครับ นี่ก็ทำการเปิดผิวเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือขั้นตอนการ ขัดพื้นผิว ทำพื้นผิวให้เรียบนะครับ รายละเอียดทุกซอก ตัวหนังสือก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีบูดมีเบี้ยว ก็พยายามทำให้ สุดฝีมือนะครับแต่ละป้าย ไม่มีบูดมีเบี้ยวมีร่องไฟเล็กๆทุกอันนะครับเดี๋ยวก็จะ เก็บพื้นผิวด้วย สิวนะครับ เพื่อให้พื้นผิวมันเรียบ ก็ตัวนี้ขุด ลึกความหนาของตัวหนังสือก็ประมาณ10มิลหรือ1เซนนะครับ เก็บรายละเอียดแล้วก็ เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วก็จะเคลือบ ด้วยสี โพลียูรีเทนนะครับ 1K ของ เบเยอร์ เป็นตัวภายนอกนะครับ เนื้องานก็จะประมาณนี้ นะครับ แกะออกมาแล้วก็ยังหนักอยู่หนักมาก ไม่รู้จะโดนค่าขนส่งเท่าไหร่นะครับป้ายนี้ นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม